มาแล้วครับ หูฟังที่รอคอยใครที่ใส่หูฟังไม่ว่าจะเป็น In-Ear หรือ Earbud แล้วชอบเจ็บหูปวดหูบ้างครับ วันนี้ผมมีอีกทางเลือกมาแนะนำนั่นก็คือหูฟัง Koorfly EP2000 เป็นหูฟังไร้สายแบบ Open Ear ที่ใส่แล้วสบายหูที่สุดไม่ว่าจะใส่คุยงาน ดูหนังฟังเพลง เล่นเกม หรือใส่ไปออกกำลังกายก็ได้ น้ำหนักเบาเพียง 3.7 กรัมเท่านั้นใส่นานๆก็ไม่เจ็บหูแน่นอน แล้วยังเกาะหูได้ดีไม่หลุดหูได้ง่ายเพราะมีขาเกี่ยวหูให้อย่างดี วัสดุ liquid ซิลิโคนนิ่มๆเป็นมิตรต่อผิวหนัง ไม่ระคายเคืองผิว รุ่นนี้ใช้ driver ไดนามิกขนาดใหญ่ถึง 13 มิลลิเมตรให้เสียงที่ดังกระหึ่มแบบสบายหู และยังรองรับระบบเสียงแบบไฮไฟอีกด้วย และมาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน 5.4 เชื่อมต่อได้ไวประหยัดพลังงานสัญญาณเสถียร มีโหมดเพลงและโหมดเกมมาให้ด้วย และยังมีระบบลดเสียงรบกวน ENC และ ANC คุยสายสนทนาได้ยินเสียงที่ชัดเจนขึ้น เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ
Music mode.
Transparent mode. ANC off. ANC mode.
Game mode.
ครับผม
ฮัลโหล อันนี้เสียงเป็นยังไงบ้าง
เอออันนี้ชัดชัดเลยอันนี้ครับ
อันนี้ชัดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวลองเปลี่ยนโหมดก่อน
ANC off.
ตอนนี้เสียงเป็นยังไงบ้าง
อันนี้เสียงเหมือนที่ผมบอกไม่ได้เป็นชัดแต่มันก็เป็นเสียงเบาๆอะครับ
เสียงเบาๆใช่ไหม แล้วก็อันนี้
ใช่ครับ
ANC mode.
นี่ โอเค เสียงเป็นยังไงบ้าง เสียงแบบนี้
เอออันนี้เสียงดีอันนี้เสียงเป็นกลางๆเลยครับกลางๆ
เสียง กลางๆใช่ไหม
ใช่ครับ
มีเสียงรบกวนรอบข้างอะไรต่างๆพวกนี้ไหม
ไม่นะเงียบสนิทครับ
เงียบสนิทเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ โอเค โอเค แบตเตอรี่เฉพาะหูฟังใช้งานได้นานถึง 6 ชั่วโมง ใช้ร่วมกับเคสชาร์จได้ยาวนานถึง 30 ชั่วโมงเลย กันน้ำกันเหงื่อระดับ IPX5 ใส่ออกกำลังกายได้สบายไม่ต้องกังวลเรื่องเหงื่อ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ